สวัสดีจ้า แม่เทียมใจเครือบุญเด้อจ้า มาจากวัดบุรพารามบันยังเครือ ตำบลบึงแกอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรจ้า รู้สึกปลื้มปิติจ้าที่เพิ่นมอบโอกาสนี้ให้ ชาวพุทธ ทุกคนทุกวัด ของประเทศไทย และมีความยินดีว่า เขามาในวัด สถานที่แห่งนี้ เป็นอีหยังที่มีความสุขบุคลากรของเพิ่นกะ อบอุ่น ให้ความเป็นกันเองต่อ ศิษยานุศิษย์ได้ดีมาก และขอให้ เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนา สืบไปในอนาคตการข้างหน้า และขอให้อวยพรให้หลวงพ่อ มีความสุขความเจริญสุขภาพใจสุขภาพจิต แข็งแรงสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าค่ะ